เราต้องเล่นกับขีดจำกัด แม้แต่ Marc มาร์เกซก็ไม่สามารถแตะต้องได้ โจนเมียนะครับแชมป์โลก MotoGP ออกมาประกาศมาว่าไม่ต้องการให้ Marc มาร์เกซมาเพื่อการันตีในการคว้าแชมป์ของตนในปี 2020 แม้ว่าผู้คนจะยังตั้งคำถามนะครับกับความชอบธรรมของชัยชนะของดาวบิดซูซูกิ แต่โจอันเมียตอบกลับความคิดเห็นจากแฟนๆที่อ้างว่าการที่ไม่มี Marc มาร์เกซแชมป์โลก 6 สมัย ซึ่งทำให้ตำแหน่งปี 2020 จบชัยอยู่ที่ตนเอง ก่อนการผ่าตัดครั้งที่ 3 ครับ Marc มาร์เกซบอกกับสื่อสเปนว่าโจอันเมียคู่ควรกับตำแหน่งแชมป์ปี 2020 โจอันเมียครองตำแหน่งแชมป์นักบิดแห่งปีนะครับในรางวัลออโต้สปอร์ตปี 2020 โจอันเมียบอกว่าไม่ต้องการความคิดเห็นของ Marc มาร์เกซนะครับในการการันตีแชมป์ของตน และชี้ให้เห็นว่าการชิงแชมป์โลกมากมายที่ชนะการแข่งขันจากคู่แข่งที่ได้รับบาดเจ็บ โจอันเมียออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมไม่ต้องการความคิดเห็นของ Marc มาร์เกซเพราะในตัวผมรู้ว่ากีฬาประเภทนี้มีความเสี่ยงมากมาย และเราต้องเล่นกับความเสี่ยงนี้ด้วย เราต้องเล่นกับขีดจำกัด สิ่งสำคัญคืออย่าก้าวข้ามขีดจำกัด เพราะคุณอาจจะได้รับบาดเจ็บ และในกรณีของ Marc ก็ไม่สามารถแตะต้องขีดจำกัดได้ เขาทำผิดพลาดในการแข่งขันครั้งแรกที่เคเรส และมีการแข่งขันหลายรายการที่นักบิดพลาดล้มหรือได้รับการบาดเจ็บ จากนั้นนักบิดอีกคนหนึ่งก็ถือโอกาสคว้าแชมป์ นี่ไม่ได้หมายความว่าแชมป์ของคุณจะลดคุณค่าน้อยลง ถ้าคุณต้องถอดแชมป์โลกนี้ไปจากทุกคนที่ทำได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้มีแค่ผมที่สมควรได้มัน แต่หมายถึงคนอื่นๆด้วย ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้งัดกับ Marc มาร์เกซอีกครั้ง แต่ยอมรับว่าทั้งผมและซูซูกิจำเป็นต้องปรับปรุงเพื่อให้ไปงัดกับ Marc มาร์เกซได้ ก็มีการท้าทายการชิงแชมป์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการถ่อมตนไปพร้อมๆกันเลย ประเภทนี้กีฬาประเภทนี้มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ อย่างที่โจนเมียบอกครับ เขาต้องเล่นกับความเสี่ยงแล้วก็ขีดจำกัดด้วย มันคือสิ่งสำคัญครับที่ห้ามนักแข่งอย่าข้ามขีดจำกัด เพราะว่ามันก็จะอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับ กรณีอย่าง Marc มาร์เกซอย่างที่เราเห็นไปนะครับที่สนามเคเรสที่เขาหลุดออกไปจากสนามรอบแรกนะครับ แล้วก็หล่นไปอันดับท้ายๆเลยนะครับ กลับมาสู่ track นะครับ แล้วก็ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนทำให้ตัวเขานะครับ กลับมาสู่ในอันดับที่ 2 ได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เจ้าตัวจะเกรี้ยวกราดเกินไปนะครับทำให้หลุดออกจากสนาม แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ แขนขวาหักทำให้การผ่าตัดยืดเยื้อมาถึงครั้งที่ 3 นะครับ และมันทำให้การพักฟื้นของ Marc มาร์เกซนั้นยืดเยื้อออกไปอีกนะครับ อาจจะยาวถึง 6 เดือนนะครับ หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับการพักฟื้นนะครับ แต่ Honda ก็ยังไม่ออกมาชี้ชัดนะครับว่า Marc มาร์เกซจะต้องพักฟื้นนานเท่าไหร่ อย่างที่โจอันเมียบอกไว้นะครับ อย่าก้าวข้ามขีดจำกัดเพราะว่ามันจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับเอาจริงๆมันเสียเวลาทำให้พลาดแชมป์ในปี 2020 ไปอย่างน่าเสียดายนะครับสำหรับ Marc มาร์เกซส่วนโจอันเมียร์นะครับก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วครับที่จะได้งัดกับ Marc มาร์เกซอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะตอกย้ำคุณค่าของแชมป์ของตนเองนะครับที่แฟนๆมีแฟนๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่บอกว่าการที่โจอันเมียร์ได้แชมป์นะครับเป็นเพราะว่า Marc มาร์เกซไม่ได้อยู่ในสนามนะครับครับก็รอติดตามกันต่อไปครับว่า ซีซั่นหน้าการกลับมาของมาร์เกซโจอันเมียร์จะปกป้องแชมป์โลกของตนเองได้ไหมครับและ Marc มาร์เกซจะแย่งแชมป์โลกของโจอันเมียร์ กลับมาได้หรือไม่หรือ Marc มาร์เกซจะกลับมาป้องกันแชมป์ของตนเองได้หรือไม่นะครับหลังจากการ ที่พักฟื้นจากการผ่าตัดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะครับในการชิงแชมป์โลกปี 2021 หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับวันนี้ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ